ครับสวัสดีครับจากเพจร้านเตาเครป Byboy จำกัดบุญตาเลิศการช่างครับ ก็วันนี้พาไปที่มาดูเตาอ่าทองม้วนสี่หัว ครับชุดนี้จะเป็นเตาทองม้วนสี่หัว ระบบไฟฟ้านะครับเป็นสี่หัวเตา สามารถปรับอุณหภูมิได้ทั้งสี่หัวเตา หรือสามารถอ่าใช้หัวใดหัวหนึ่งก็ได้ทั้งสี่หัวเตาครับเดี๋ยวมาชมกันเลย เตาชุดนี้เป็นเตาทองม้วนขนาดอ่าศูนย์กลาง หกนิ้วครับ แล้วก็เป็นระบบไฟฟ้า มาชมด้านล่างว่าด้านล่างจะมีตัวปรับอุณหภูมิให้ครับ จนถึง สองร้อยห้าสิบ องศาครับ ตัวนี้เป็นสวิตช์ปิดเปิดแต่ละหัวเตา สมมุติถ้าลูกค้าใช้หัวที่สองก็สามารถเปิดตั้งไฟได้แค่หัวที่สองแล้วก็หัวที่หนึ่งและหัวที่ อ่าสามสี่ก็ปิดใช้งาน สามารถเปิดปิดได้ อ่าหัวใดหัวหนึ่งได้ครับ ตัวเตาเป็นเหล็กทั้งตัวครับ แล้วก็ตัวหน้าเตากระทะตัวนี้เขาจะเป็น เหล็กหนาแปดมิลครับ เดี๋ยวพามาชมหน้าเตากัน โอเค อันนี้เป็นตัวหน้าเตากระทะนะครับ ระบบตัวนี้จะเป็นระบบแผ่นกระจายความร้อน ซึ่งจะมีแผ่นกระจายความร้อนติดอยู่ใต้แผ่นเตาทั้งสองด้าน ด้านบนและด้านล่างครับ ทั้งสี่หัวเลย ทั้งสี่หัวเตาเลย เวลาปิด หน้าเตาเขาจะปิดชิดกันพอดีทั้งสี่หัวเตานะครับ อ่า เราสังเกตดูปิดชิดแน่นพอดีเลย แล้วก็วิธีการใช้งานไม่ยากครับ เขาจะมีปลั๊กไฟเสียบให้ เพียงแค่ลูกค้าเสียบปลั๊กก็สามารถใช้งานได้เลย เดี๋ยวมาชมกันครับ ว่าวิธีการ ใช้งานจะเป็นไง อันนี้เป็นตัวปลั๊กไฟ ผมก็เราก็ต่อเสียบปลั๊กไฟได้เลย พอเสียบไฟเสร็จแล้วก็มาดูที่ด้านล่างครับ อันนี้ผมจะเปิดหัวที่สี่ก่อน ถ้าเปิดปุ๊บไฟสีแดงแสดงสถานะว่า ระบบ ไฟเข้าระบบหัวเตาตัวนี้แล้ว เดี๋ยวผมจะลองเปิดทั้งสี่หัวนะครับ อันนี้หัวที่สามหัวที่สองหัวที่หนึ่งครับ ไฟสีแดงติดขึ้นแสดงว่าไฟเข้าระบบแล้ว ทีนี้เรามาตั้งอุณหภูมิกันครับ อันนี้คือปิด ถ้าเราเปิดแล้ว ตั้งอุณหภูมิที่อ่าร้อยองศา ไฟสีแดงเขาก็จะติดขึ้น พออุณหภูมิถึงร้อยองศาแล้วไฟ อ่าสีแดงทั้งสี่หลอดตัวเนี้ยเขาก็จะดับลง แสดงว่าไฟถึงร้อยองศาแล้ว แต่ถ้าไฟต่ำกว่าร้อยองศา ไฟสีแดงเขาก็จะติดขึ้นมาใหม่ จะเป็นระบบแบบนี้ครับ คล้ายๆเหมือนเตาเคฟอ่าเตาขนมเบื้องไฟฟ้าครับ การใช้งานไม่ยาก ก็จะประมาณนี้ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจเตาทองม้วนสี่หัวสามหัวสองหัวก็สามารถสอบถามได้ทางเพจ Facebook เตาเคป Byboy จำกัดบุญตาเลิศการช่างครับ สวัสดีครับ